ก็ใครที่ขับรถ ก็ระมัดระวังด้วยนะฮะดูมีน้ำโอ้โหน้ำขังน้ำท่วมท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ยมันตกนานหรือยังนี่ทำไมน้ำเต็มถนนเร็วจังเลยนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ ด้านหน้าของเรานะฮะทั้งขาไปและขามาดูนี่ฮะโอ้โหน้ำขังท่านผู้ชม นี่ระมัดระวังด้วยไม่รู้ว่ามีหลุมมีบ่อหรือเปล่านะฮะก่อนเข้าเขตเทศบาลตำบลละหารทรายนะท่านผู้ชมนี่น้ำขังเต็มถนนเลยอยู่ช่วง ที่ตรงอะไรตรงเนี้ยเขาเรียกโรงเรียนนะ โรงเรียนอะไรเนี่ยด้านขวาแล้วด้านปั๊มเป็น ด้านซ้ายเป็นปั๊ม LBG ด้านขวาก็เป็นโรงเรียนรักไทยนะพูดย่อๆโรงเรียนรักไทยใช่ไหม นี่แหละก่อนจะถึงมหาโอ้โหนี่ครับน้ำเต็มถนนเลย ระมัดระวังด้วยนะท่านผู้ชมใครที่ผ่านไปผ่านมา ช่วงนี้ฝนตกนะ บันทึกคลิปก็เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนี่แหละ ดูนะฮะโอ้โหดูคันที่สวนมาตรงนี้น้ำล้นถนนโอ้มอไซค์ระมัดระวังด้วยนะพี่ๆรถยนต์รถใหญ่นะขับระมัดระวังเพื่อนร่วมทางที่เป็นมอไซค์ด้วยนะท่านผู้ชม